การผ่าตัดส่องกล้องข้อไหล่แผลเล็กเสียเลือดน้อยฟื้นตัวไวออร์โธปิดิกไทยเทียบมาตรฐานโลก ผมนายแพทย์ชัชวาล เลิศบุษยานุกูลแพทย์อนุสาขาเวชศาสตร์การกีฬาราชวิทยาลัยแพทย์ออร์โธปิดิกแห่งประเทศไทยเรามาทำความรู้จักกับการผ่าตัดส่องกล้องข้อไหล่นะครับโดยทั่วไปการผ่าตัดส่องกล้องก็คือการใช้เครื่องมือส่องกล้องเข้าไปในข้อไหล่เครื่องมือนี้จะเป็นเครื่องมือเล็กๆขนาดเล็กถ้าเทียบกับปากกานี่ก็จะเล็กกว่าปากกาอีกนะครับเพื่อใช้ในการวินิจฉัยแล้วก็รักษาโรคต่างๆในบริเวณข้อไหล่ทีนี้เราก็มาเล่าถึงประวัติความเป็นมาของการผ่าตัดส่องกล้องข้อไหล่ต่างประเทศนะครับการผ่าตัดส่องกล้องเนี่ยมีมาตั้งแต่ประมาณสี่สิบปีก่อนเข้ามาในประเทศไทยเมื่อประมาณยี่สิบปีก่อนโดยเราเริ่มจากการผ่าตัดส่องกล้องข้อเข่าสำหรับการผ่าตัดส่องกล้องข้อไหล่ก็จะมาในลำดับต่อไปซึ่งเป็นที่นิยมมาประมาณเมื่อสิบกว่าปีก่อนนี่เองก่อนหน้านี้นะครับก็การผ่าตัดในบริเวณหัวไหล่หลายๆโรคนะครับเราก็ต้องเปิดแผลใหญ่ๆแผลก็อาจจะยาวสักประมาณ สี่ถึงห้า เซนพอทางการแพทย์เริ่มรู้จักการผ่าตัดส่องกล้องข้อไหล่นะครับมันก็จะช่วยให้แผลเนี่ยมีขนาดเล็กลงแล้วก็ทำให้คนไข้ฟื้นตัวเร็วขึ้นสามารถกลับบ้านได้เร็วขึ้นจาก สี่ถึงห้า เซนก็จะเหลือแผลประมาณหนึ่งเซนติเมตรแต่อาจจะมีหลายแผลหน่อยประมาณ สามถึงสี่ แผลรอบๆหัวไหล่ ข้อดีข้อเสียของการผ่าตัดส่องกล้องนะครับข้อดีก็คือแผลเล็กนะครับแน่นอนนะแผลเล็กนิดเดียวก็จะทำให้เลือดออกน้อยแล้วก็ลดความเสี่ยงของการติดเชื้อบริเวณแผลเนื่องจากเครื่องมือเนี่ยมันมีขนาดเล็กเพราะฉะนั้นเวลาเราใส่เข้าไปในข้อไหล่เนี่ยเราก็จะสามารถเห็นสิ่งผิดปกติในจุดเล็กๆได้ซึ่งถ้าเกิดเราเปิดแผลใหญ่เนี่ยบางทีเรามองไม่เห็นนะครับอันนี้เหมือนกับมีกล้องเล็กๆใส่เข้าไปในข้อไหล่เลยเราก็จะสามารถเห็นในจุดเล็กๆได้นะครับถ้าแก้ไขตามจุดนั้นๆได้นะครับพอแผลเล็กนะครับอาการปวดแผลของคนไข้ก็น้อยคนไข้ก็ฟื้นตัวเร็วข้อไหล่ติดก็จะน้อยนอนโรงพยาบาลก็นอนแค่คืนเดียวหรือสองคืนก็กลับบ้านหรือบางคนผ่าตอนเช้าก็สามารถกลับได้ตั้งแต่ตอนเย็นเลยสำหรับข้อเสียของการผ่าตัดส่องกล้องข้อไหล่นะครับเนื่องจากมันก็มีน้อยมากที่เจอกันแน่ๆก็คือเรื่องของข้อไหล่ที่มันจะบวมนิดนึงเพราะว่าการผ่าตัดส่องกล้องข้อไหล่เนี่ยเราใช้น้ำเกลือใส่เข้าไปในข้อเพื่อขยายช่องในข้อไหล่เพราะฉะนั้นน้ำเกลือที่ใส่เข้าไปเนี่ยมันก็จะมีการแทรกซึมไปในเนื้อเยื่อรอบๆนะครับเพราะฉะนั้นหลังผ่าเนี่ยคนไข้ก็จะมีไหล่ที่บวมนิดนึงแต่สักประมาณอาทิตย์หนึ่งลักษณะอาการบวมเหล่านี้ก็จะลดลงปัญหาอื่นๆก็อย่างเช่นมีการบาดเจ็บของเส้นเลือดหรือเส้นประสาทหรือแผลติดเชื้อซึ่งเจอกันได้น้อยมากนะครับก็ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของความเชี่ยวชาญเนื่องจากมันต้องใช้เครื่องมือพิเศษก็เป็นคุณหมอที่ต้องได้รับการฝึกฝนมาแล้วก็มีการเรียนรู้การใช้เครื่องมือแล้วก็โรคที่เราใช้ในการรักษาโดยการผ่าตัดส่องกล้องข้อไหล่ครับการที่ใช้กล้องเพื่อไปดูสิ่งผิดปกติเล็กๆในข้อไหล่นะครับอย่างเช่นมีการฉีกขาดของเนื้อเยื่อเส้นเอ็นหรือว่าขอบเบ้าในข้อไหล่ซึ่งมีขนาดเล็กกว่าหนึ่งเซนติเมตรนี่บางทีการเปิดแผลเนี่ยแล้วเราใช้สายตาของเราเองมองเนี่ยมันอาจจะมองไม่เห็นครับหรือเป็นลักษณะแค่เนื้อเยื่อที่มันเป็นยุ่ยๆนิดเดียวด้วยสายตาเปล่าอาจจะมองไม่ค่อยเห็น แต่ถ้าเราใช้เครื่องมือเล็กๆเหมือนกล้องเนี่ยเหมือนเราไปจ่อเข้าไปใกล้ๆตรงจุดที่มันผิดปกติมันก็เหมือนกับเป็นการขยายภาพอันนั้นขึ้นมาแล้วเราสามารถมองเห็นบนจอมอนิเตอร์ก็จะเห็นความผิดปกติได้ชัดเจนกว่าการมองด้วยตาเปล่าครับสำหรับการเตรียมผ่าตัดส่องกล้องข้อไหล่นะครับขั้นแรกก็คือเหมือนกับคนไข้ที่จะได้รับการผ่าตัดทุกคนนะครับก็ต้องมีการตรวจสุขภาพดูโรคประจำตัวนะครับอย่างเช่นบางคนเป็นโรคประจำตัวเป็นเบาหวานความดันก็ต้องมีการควบคุมความผิดปกติเหล่านี้ให้เรียบร้อยก่อนถ้ามีการเช็คเจาะเลือดเอ็กซเรย์ปอดหรือตรวจคลื่นหัวใจเพื่อให้คนไข้อยู่ในสภาพที่พร้อมสำหรับการผ่าตัดส่องกล้องนะครับอย่างที่สองก็คือถึงวันที่จะต้องผ่าตัดนะครับคนไข้ก็ต้องมีการงดน้ำงดอาหารมาประมาณแปดชั่วโมงเพราะว่าการผ่าตัดส่องกล้องข้อไหล่อันนี้นะครับคนไข้ต้องได้รับการดมยาสลบเลยต้องมีการงดน้ำงดอาหารก่อนอย่างน้อยแปดชั่วโมงทีนี้พอมานอนโรงพยาบาลเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการผ่าตัดทางทีมงานของแพทย์วิสัญญีก็ต้องมีการเตรียมสำหรับการดมยาสลบและก็การให้ยาระงับงานปวดนะครับซึ่งก็อาจจะมีการฉีดยาชาบล็อกเส้นประสาทบริเวณเหนือหัวไหล่นะครับโดยแพทย์วิสัญญีเพื่อให้หลังการผ่าตัดเนี่ยคนไข้จะได้ไม่ปวดนะครับพอหลังจากคุณหมอวิสัญญีทำการดมยาสลบเรียบร้อยนะครับก็จะเป็นหน้าที่ของทางแพทย์ผ่าตัด ขั้นตอนการผ่าตัดส่องกล้องนะครับในห้องผ่าตัดเราก็จะเริ่มจากการจัดท่าของผู้ป่วยนะครับซึ่งคนไข้ก็จะอยู่ในท่านั่งเขาเรียกว่านั่ง beach chair นะครับเหมือนนั่งเก้าอี้ชายหาดแบบนั้นครับกึ่งนอนกึ่งนั่งนะครับเราก็ทำความสะอาดหัวไหล่หรือทำความสะอาดแขนให้เรียบร้อยแล้วก็มีการคลุมผ้าเพื่อให้ปลอดเชื้อโรคนะครับแล้วก็เราใช้การผ่าตัดอย่างที่บอกในตอนแรกว่าเราใช้น้ำนะครับเป็นน้ำเกลือใส่เข้าไปในข้อไหล่เป็นแรงดันน้ำเพื่อให้ขยายช่องไหล่นะครับทำให้การส่องกล้องหรือว่าการใช้เครื่องมือเข้าไปในข้อไหล่เนี่ยทำได้สะดวกยิ่งขึ้นแล้วก็ช่วยลดการเสียเลือดทำให้มองเห็นจากกล้องได้ชัดเจนเราก็ดูภาพนะครับการผ่าตัดผ่านทางจอมอนิเตอร์ซึ่งแล้วแต่ว่าคุณหมอจะผ่าตัดรักษาอะไรบ้างหลังจากนั้นเราก็เย็บแผลปิดนะครับแล้วก็หลังจากการผ่าตัดแล้วเราก็จะดูแลหลังผ่าตัดอย่างเช่นให้ยาแก้ปวดการดูแลแผลนะครับการทำกายภาพบำบัดหลังผ่าตัด โรคที่ใช้ในการรักษาได้ด้วยการผ่าตัดส่องกล้องข้อไหล่นะครับที่เจอได้บ่อยที่สุดก็คือโรคเส้นเอ็นหัวไหล่ฉีกขาดซึ่งมักจะเกิดร่วมกับโรคกระดูกงอกเหนือข้อไหล่หรือเรียกว่า impingement syndrome ซึ่งโรคนี้นะครับเรามักจะเจอในคนไข้ที่อายุค่อนข้างเยอะนิดนึง สี่ถึงห้าสิบ ปีขึ้นไปคนไข้ก็จะมีเรื่องของอาการเจ็บไหล่ยกแขนแล้วก็ปวดหรือบางคนปวดตอนกลางคืนซึ่งถ้าเกิดว่าเราเห็นว่ามีการฉีกขาดชัดเจนเราก็แนะนำให้รักษาด้วยการผ่าตัดส่องกล้องเพื่อเข้าไปเย็บเส้นเอ็นมีการใช้สมอปักเข้าไปในกระดูกหัวไหล่แล้วก็เอาไหมเนี่ยเย็บเข้ากับเส้นเอ็นเพื่อให้แนบติดกับไปบนกระดูกหัวไหล่อันนี้เรียกว่าการผ่าตัดซ่อมเอ็นหัวไหล่นะครับอีกโรคหนึ่งนะครับก็คือโรคข้อไหล่ติดนะครับอันนี้เจอบ่อยมากเลยคนไข้มักจะมีปัญหาว่ายกแขนไม่สุดนะครับยกแขนแล้วก็ปวดเกาหลังไม่ได้หวีผมลำบากอะไรพวกนี้นะครับซึ่งจริงๆโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับการรักษาก็มักจะเป็นเรื่องของการกายภาพบำบัดให้คนไข้ไปยืดเพื่อให้ไหล่เนี่ยขยับได้มากขึ้นแต่ในกรณีที่สมมุติคนไข้กลับไปแล้วก็ยืดเป็นเดือนนะครับสองเดือนก็แล้วสามเดือนก็แล้วยัง ขยับได้ไม่ค่อยสุดหรือว่ายังปวดมากอยู่ เราก็อาจจะตัดสินใจรักษาด้วยการผ่าตัดส่องกล้องนะครับเพื่อเข้าไปตัดพังผืดในข้อไหล่รวมถึงเข้าไปตัดถุงหุ้มข้อที่มันหนานะครับเสร็จแล้วเราก็จะมีการดัดไหล่อีกนิดนึงเพื่อให้ข้อไหล่ของคนไข้เนี่ยสามารถขยับได้สุด อันนี้ก็เป็นการรักษาของโรคข้อไหล่ติด อีกโรคหนึ่งนะครับก็คือโรคข้อไหล่หลวม อันนี้ตรงข้ามกับโรคข้อไหล่ติดเลย คือคนไข้มีปัญหาว่าข้อไหล่หลุดซ้ำออกกำลังกายหรือมีอุบัติเหตุ และทำให้มีข้อไหล่เคลื่อนหลุด ทีนี้มันก็หลุดอีกฮะ นอกจากหลุดครั้งที่หนึ่งก็มีครั้งที่สอง ครั้งที่สามนะครับ ซึ่งก็จะเป็นปัญหาต่อการดำเนินชีวิตของคนไข้และบางคนข้อไหล่หลุดแล้วไม่สามารถเอากลับเข้าที่ได้เอง ต้องไปโรงพยาบาลต้องไปห้องฉุกเฉินอยู่เรื่อย อันนี้เราก็ต้องมารักษาด้วยการผ่าตัดส่องกล้องเหมือนกันนะครับแต่เป็นการผ่าตัดเพื่อเย็บขอบเบ้าของข้อไหล่ที่มันฉีกขาด หลังจากเย็บแล้วเนี่ยก็จะทำให้ข้อเนี่ยมีความแน่นมากขึ้น ก็จะไม่มีข้อไหล่หลุดซ้ำอีก อีกโรคหนึ่งนะครับ ก็คือโรคของเส้นเอ็นลูกหนูบาดเจ็บพบได้ในคนที่มีการออกกำลังกายบ่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกเล่นเวท หรือว่าอาจจะเป็นการออกกำลังกายที่เล่นกีฬาแบบที่ใช้ไหล่เยอะๆ อย่างเช่นเล่นวอลเลย์บอล เล่นบาสเกตบอล หรือตีแบด มีการเหวี่ยงแขนบ่อยๆ พวกนี้นะก็จะมีการฉีกขาดของเส้นเอ็นไบเซปหรือว่าตรงฉีกขาดตรงจุดเกาะของเส้นเอ็นไบเซปได้ ซึ่งการผ่าตัดส่องกล้องของเราเนี่ยก็คือผ่าตัดเพื่อไปเย็บจุดเกาะของเส้นเอ็นไบเซปหรือในกรณีที่เส้นเอ็นฉีกขาดเยอะตรงจุดนี้เราต้องใช้วิธีการตัดหรือว่าตัดไปต่อในจุดอื่นนะครับ ซึ่งการผ่าตัดส่องกล้องก็จะช่วยเหลือได้ตรงจุดนี้ อีกโรคหนึ่งที่เจอได้ไม่บ่อยนะก็คือโรคของข้อไหล่ติดเชื้อนะครับ การผ่าตัดส่องกล้องของเราก็คือจะใช้เครื่องมือส่องกล้องเข้าไป แล้วก็มีการใช้น้ำเกลือนะครับเข้าไปล้างเพื่อให้จำนวนเชื้อโรคในข้อไหล่ลดลง การติดเชื้อก็จะลดลงตามไปด้วย ส่วนโรคอื่นๆ ก็อย่างเช่นกระดูกหักบางชนิดก็การผ่าตัดส่องกล้องของเราก็จะมีประโยชน์เพื่อช่วยในการยึดกระดูกที่มันแตกมันหักเหล่านั้นได้ โดยสรุปนะครับ การผ่าตัดส่องกล้องข้อไหล่ก็คือการผ่าตัดที่มีแผลขนาดเล็ก แล้วก็ใช้เครื่องมือทั้งกล้องแล้วก็อุปกรณ์เข้าไปทำการวินิจฉัยแล้วก็รักษาโรคบริเวณข้อไหล่นะครับ ซึ่งหากคนไข้ไม่ทราบว่าจะติดต่อรับการรักษาลักษณะนี้ยังไงนะครับ สามารถติดต่อผ่านเว็บไซต์ของสมาคมราชวิทยาลัยออร์โธปิดิกส์แห่งประเทศไทยครับ การผ่าตัดส่องกล้องข้อไหล่เป็นที่นิยมมาทั่วโลก แล้วก็สำหรับในประเทศไทยก็มีแพทย์เวชศาสตร์การกีฬาที่ได้รับการฝึกฝนจนชำนาญนะครับ สามารถผ่าตัดส่องกล้องข้อไหล่ได้ดี ก็จะทำให้คนไข้สามารถฟื้นตัวได้เร็ว กลับบ้านได้เร็ว มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ